สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินขอนอกใจบอนสีสักวันหนึ่งเนาะ วันนี้ยายพินไปไอ้นี่มาไปซื้อตัวนี้มาอโกนิมาอโกนิอะไรนะอโกนิมาเหรอ เมื่อวานยายพินพาไปดูไอ้มรดกโลกเนาะต้นละ500มี2ใบ3ใบ4ใบ ต้นหนึ่ง500วันนี้ ยายพินก็ไปซื้ออันนี้มาอัญมณีสามสีเนี่ยจ้ะ500 บาทจ้ะเนี่ย วันนั้นยายพินเห็นเขามีอยู่3กระป๋องยายพินก็เลยไปหาซื้อมามั่งเนาะ อัญมณีสามสีต้องมีสีขาวสีชมพู สีเขียวนะจ๊ะ อันนี้ยายพินซื้อมาในนามอัญมณีสามสีไม่น่าจะใช่จ้ะเพราะ สีขาวมันเพิ่งมีหน่อยเดียวเนี่ย ก็ต้องรอลุ้นอีกหน่อยหนึ่งว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย นี่ยายพินได้มาในนามอัญมณีสามสีเพราะว่ายายพินเลี้ยงเล่นไม่เป็นนะจ๊ะ นะจ๊ะ แล้วอีนี้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแพงนะเนี่ย200 บาทนะเนี่ยใบแหว่งๆเนี่ย แม่พันธุ์เขาแดงปัดเลย ยายพินยังเดี๋ยวได้พินจะพยายามศึกษาแล้วก็จะมา ให้เพื่อนๆดูเนาะ โกนิมา แต่ยายพินก็ว่าสวยอยู่นะเมื่อวานยายพินพาไปดูแล้วไปสั่งไอ้นั่นไว้อะไรนะโพน้ำเงิน โพน้ำเงินหรือโพน้ำเงินอะไรเนี่ย แล้วก็ อะไรมรดกโลกแต่มรดกโลกก็เจ้าของไม่ขายยายพินต้องไปหาซื้อที่อื่นมาร้านที่มีนี่เขาไม่ขายจ้ะ สวยนะเนี่ย นี่ยายพินยังไม่ อันนี้มันชื่ออะไรนะเงินเต็มบ้านหรืออะไรนะยายพินจำไม่ได้อยู่เนี่ยชื่อเขาดีอยู่เนี่ย เดี๋ยวยายพินจะพยายามไปหาชื่อมาให้ถึงบอกเพื่อนๆว่า นี่มันก็ใกล้ใกล้เคียงนะแต่มันไม่มีสีขาวแต่มันต้องมีสีขาวอีกสีหนึ่งจ้ะ ขาวเขียวชมพูแต่มันต้องมีสีขาวอัญมณีสามสี แต่มันก็ใกล้เคียงนะเนี่ยชมพูอยู่แต่นี่มันยังไม่กัดสีแล้วมั้งยายพินว่านะ ไม่น่าจะหลอกเนาะ แต่ต้นนึงเนี่ย เพื่อนๆดูนะเนี่ย อันนี้คืออัญมณีสามสีจริงๆเนี่ย
เนี่ยช่างไปดูอีกคนละ เสาไม่ทุบ แต่ร้อยคานเอา
และอีนี้ไอ้นี่
ร้อยคานระวางคาน
โพมงคล
คิดราคามา
โพมงคลนี่ก็แพงนะเนี่ย
ก็บอกว่ามีคนก็มาตีสองลาย ไหนไม่ตกลง
นี่จ้ะอันนี้ก็โพมงคลโพมงคลเขาก็กำลังหากันอยู่นะ ไม้โบราณจ้ะ พินได้มาอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ว่าบอนสีราคามันแรงไปก็หันมาเล่นนะตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวที่พินจะพยายามไปเสาะหามาให้เพื่อนๆดูจ้ะ หลายๆสีจ้ะหลายๆสีหลายๆแบบเนาะ เพราะว่ามันมีสวยๆเยอะจ้ะยายพินไปดูมาแล้วจ้ะ สวยมาก เดี๋ยวหน้าปกยายพินจะใส่เป็นคลิปไอ้นี่นะจ๊ะ อัญมณีสามสีเพราะยายพินไปถ่ายคลิปมาเมื่อเช้านี้แต่ว่าคลิปมันหกเขมรตีลังกายายพินก็เลยลงคลิปไม่ได้จ้ะ
วานตรงนี้วาน
ยายพินได้มาอยู่เนี่ย <laughs> ยายพินก็พยายามมองของยายพินให้มันเป็นเหมือนอัญมณีสามสีมันจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้นะช่วยแนะนำช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ แต่มันยังไม่มีสีขาวนี่เนี่ยยายพินยังสงสัยอยู่ ต้องมีขาวปนขาวเยอะปนเยอะนี่มันมีแค่หน่อยเดียวเอง
เบาเบา
ไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าแดงทั้งแดงทั้งต้นเลยมันจะแพงมาก แดงทั้งใบอ่ะ แต่ยายพินจะไปเสาะหาชื่ออยู่เนาะ จะพยายามจ้ะ
หายไปไหนมันก็โดนกัน
แต่วันก่อนยายพินได้มาหลายต้นนะ
น้ำได้แล้วลูก
ยายพินก็คิดว่ามันเขาไม่ค่อยนิยมกันยายพินขายไปแค่กระถางได้40 บาท แบ่งให้เด็กๆไปเลี้ยงกันแต่พอวันนี้ยายพินไปซื้อมาโอ้โหราคาหงายท้องเลย
อาบน้ำได้แล้วลูกวาน
ไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม